สวัสดีครับตอนบ่ายๆครับผม ขี่รถมาเหมือนเดิม ก็ ตีมั่งแล้วครับได้มา ไม่กี่ลังครับผม นี่ครับสวยครับผมหัวน้ำ ปิดตาแต่ไม่ได้ถ่ายคลิปเลย มาเจอรังนี้ใหญ่ครับผม มองไปเห็น ตัวมันบินออกมาด้วยนะครับบินเข้าบินออกพอดีแงะไปดูอ๋อใช่ครับผม เขาเรียกว่า มิมอย่างนี้นะ มิมชี้โพรงให้กระรอก เนาะ ชี้โพรงให้กระรอกให้เราเห็นซะ โอ้โหใหญ่ครับผม เห็นตัวบินเข้าบินออกแงะมาเจอพอดีเลยครับ
ลังไปไม่ไหวแล้วลังชนไม้คอนพอดีเลย
นี่ครับ เบลอเลยครับ โอ้ตัวกำลังจะแตกใส่นะครับผม ใหญ่ใหญ่ คือมัน สร้างรังตัวผู้ลงไปไม่ได้มันติดไม้ข้างล่างนะครับ ถ้ามันสร้างมันก็จะย้อยใหญ่กว่านี้อีกเนาะอ่ะขอตีเลยครับผม ตั้งกล้องแป๊บครับ วันนี้มาสายมาก มาทำธุระกันด้วย เลยบ่ายโมงเดี๋ยวก็จะกลับแล้วครับผม ตั้งกล้องแป๊บครับ อ่ะเสร็จแล้ว <laughs> แฟนผมจุดไฟโล
โอ้ หัวน้ำสวยมากเลยยังยักษ์เลย
ดังฮือเลย
โอ้โห หัวน้ำ
น้ำใหญ่ จะเห็นหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวมันจะแกว่งหน่อยครับผมขยับกล้องด้วย แป๊บนะครับ ไปครับผม
ไปหน่อยจะคงจะเป็นถึงให้
ไม่ติดกล่องมันมั้งเนี่ยกล่องเนี่ย ลุย
ให้เราถือให้ไหมล่ะ
เธอถือสั่นอะ ถือสั่น
เดี๋ยวดูจะเห็นไหม
เห็นนี่ไหม
เห็นนะเองต้องถกป่า เอาตีนเคลียร์ป่าไปเลยพอ
โอ้โหน้ำสวยเอง
หน้าป่าข้างบนน่ะเหยียบให้ราบไปเลย
ไปพูดในกล้องทำไม เห็นไหมเห็นไหม
เห็นแล้ว
เห็นนี่ไหม
เห็น
หัวน้ำใหญ่
เห็นพอดีเลย บอกแล้วว่าหัวน้ำสวย
ทำโคนยังไงวะเนี่ย
ตัดกลางเลย เห็นว่ามันเสียบรูทะลุไว้อะเพาะ นั่นแหละ สวยเนาะ หูยหัวน้ำอุ้ยสวยมากอะ อยากร้องเลยอะสวยมากเลยโอ้ยสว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 ย สวยมาก
สวยครับ หัวน้ำ
ๆรังก็สวย ไม่เคยเห็นนะมิ้มทำรังเงี้ย เนาะ
สุดยอด
อย่าบอกนะว่าจะทำฝนเทียม
ไม่รู้ทำคอนยังไง
นะทำใหม่ซะ
นี่ต้องจับคอนนี้ด้วยนะ เฮ้ยอย่านอนเดี๋ยวขา แป๊บ อ่ะเสร็จแล้ว นี่ครับดูครับ สวยครับผมดูหัวน้ำ หัวน้ำเห็นไหมครับ สวยครับผม นี่ มิ้มชี้โพรงให้กระรอก <laughs> กระรอกกันเลยเอาซะเลย <laughs> ไปครับ
ตัดเถอะ
ไป
ดูสิ
ทำไมอ่ะ ไม่น้ำแดงแป๊ด สวย
น้ำอะไรคะ
ดอกพุทราเอ้ยดอกมะขามเทศ
ใช่เหรอมะขามเทศแดงเหรอ
แดง ใหญ่ครับผม โอ้โห หลังนี้ สวยมาก ต้องปิดหน้าครับ รู้สึกว่า จะเอาเรื่องเหมือนกัน
ออกเลย
พอลนแล้วมันกระพือปีกตะพึดเลย
อย่างเงี้ย ไว้มันไม่ได้แล้ว
ใส่กล่อง ช่วงนี้น้ำเริ่มดีแล้วครับเพราะว่าอากาศมันไม่ เย็นเนาะ ไปครับ
ตาดีตามองเห็น
ไปขอจบคลิปแค่นี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ฝาก Subscribe นะครับ <laughs> พูดบ่อยมากก็ไม่ค่อยดีเนี่ย <laughs> ก็จะเราขาดเราอีกเนาะ <laughs> ไปครับผม สวัสดีครับ อ๋อวันนี้ มาสบายเลย ไปครับ